สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ความขัดแย้ง ความสับสนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาที่มันติดตัวเรานะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังตัวเองบ้างนะคะ คือบางครั้งเนี่ยการกระทบกระทั่งทางด้านความคิดในช่วงนี้เออมันจะมีโอกาส เกิดขึ้นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะ ก็คือ เราควรจะต้องรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด อืม อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าเราการที่เราเป็นคนที่มีความ เขาเรียกอะไรอะ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ อืม มันก็ดีแหละ คือแต่มันก็จะเป็นการ บ่งบอกให้รู้ว่าบางทีความยึดมั่นถือมั่นเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลเสียให้กับตัวของเราเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องไปแบบเขาเรียกอะไรคุยกับชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเองเนี่ยนะคะ บางทีการทำงานเป็นการทำงานเป็นทีมเนี่ย มันก็ มันจะเกิดอุปสรรคตัวเองนึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่เราเองต้องระมัดระวังนะ คือ มีความคิดเป็นของตัวเองได้ คือพยายาม ต่อสู้เพื่อ อ่ายืนยันในสิ่งที่ตัวเองคิดมันก็ได้ เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง คืออะไรต้องเทรดออฟกันนะคะว่ามันคุ้มค่า <laughs> ที่จะทำอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าบางทีเนี่ยการยืนกระต่ายขาเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ อะไรดีๆมันเกิดขึ้นในชีวิตเราหรอกนะคะ มันอาจจะนำสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ตัวเราได้ คุณได้ไพ่ The Devil มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องพึงระวังเอาไว้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราทำอ่ะตอนนั้นน่ะเราอาจจะยังไม่รู้ผลมันหรอกจนกว่ามันจะผ่านไปสักระยะหนึ่งนั่นแหละนะคะ เราถึงจะเห็นผล มันตามมาทีหลังนะคะ เพราะมันอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังนะคะ คือคิดเห็นต่างได้แต่ว่าต้องใช้ความอารมณ์อร่วยอ่ะ อืม อย่าใช้ความรุนแรงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น สิ่งที่ความ เอ่อ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงคือโดยเฉพาะ ที่เราต้องแบบ นะ ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีอำนาจมากกว่าเรา คนที่เขาอายุมากกว่าเรา คนที่เขาแบบ เอ่อ มี power อะสูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องมาร่วมงานกับคนประเภทนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกนะคะว่าการที่เราเนี่ยรู้จักที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ แสดงความคิดเห็นของตัวเองอะตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เขาเรียกอะไรคุณอาจจะได้รับความสำคัญอ่าเมื่อกี้บอกไปนะคะว่าการคิดเห็นต่างมันอาจจะไม่ได้ดีแต่มันก็ไม่ได้ทุกครั้งไปอย่างที่บอกนะคะว่าต้องรู้จักอยู่ให้เป็นอ่ะ อ่าตรงไหนควรเขาเรียก เมื่อไหร่ควรทำเมื่อไหร่ไม่ควรทำอ่ะเออมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะคือ เพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าอีตัวไพ่เอสคือไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอุปสรรคไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนกลับมามันก็มีแต่โอกาสที่จะเสียมันก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่นะคะบางครั้งกับบางคนต้องขอย้ำก่อนนะคะบางครั้งกับบางคนเนี่ยโอเคเราต้องรู้จักที่จะ present ตัวเองอะที่จะแบบแสดงหรือ แสดงความคิดเห็นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยบางเวลาบางโอกาสมันก็จำเป็นนะเพราะบางครั้งเนี่ย มันจะส่งผลในเรื่องของการประเมินผลงานของเราด้วยนะคะคือจะบอกว่า ใช้เล่ห์เหลี่ยมมันก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ต้องรู้จักแบบ อย่างที่บอกไงแสดงออกในตอนที่ควรแสดงอ่ะอืมไม่ใช่แบบเอ้ยพอถึงโอกาสเข้ามาแล้วอีนี่แบบกล้าๆกลัวๆอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะได้ดีพูดงี้นะการได้ดีเนี่ยบางครั้งเราเองก็ต้องแบบ ต่อสู้ดิ้นรนแย่งชิงมันถึงจะได้มานะคะอย่างที่บอกว่า มันก็อยู่กับสถานการณ์จริงๆนะตัวเองนะคือบางสถานการณ์เนี่ยคุณไปเถียงกับคนอื่นอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เออไปเถียงคนอื่นคือคำว่าเถียงในที่นี้คือแบบฉันรู้รู้ดีรู้มากเก่งกว่าชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วย อะไรนะคะกับชีวิตเราสักเท่าไหร่ มันรังแต่จะสร้างให้เกิดความ ขัดแย้งอ่ะเกิดความแบบ หมั่นไส้เกิดเขาเรียกมันจะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีนะคะแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปทำงานจริงๆจังๆเป็นเรื่องเป็นราวต้องพบ หัวหน้าต้องพบผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย เออนึกออกไหมตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราควรจะต้องโชว์ศักยภาพตัวเอง นึกออกปะเออมันก็จะได้ลักษณะนั้นเพราะนั่นคือมันจะก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าขึ้นอยู่กับว่าคุณ action ตอนไหน อืมอันเนี้ยสำคัญนะคะต้องอยู่ให้ถูกอยู่ให้เป็นนะคะแบบนี้มันถึงจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะความสามารถที่มีไม่จำเป็นต้องแบบ ไปทำเพื่อแบบ เถียงแบบกับเพื่อนนะมันไม่มีประโยชน์หรอกตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแสดงออกทางด้านผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ผู้ใหญ่เขาเห็นอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะคะ ทีนี้เนี่ย มันมีไพ่หกดาบเข้ามาด้วยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าสำหรับชาวราศีกุมบางบางท่านต้องบอกนะคะว่ามันอาจจะมีนิสัยติดตัวบางอย่าง นะคะที่ยากที่จะเปลี่ยนนะคะ หลายอย่างนะตัวเองนะอย่างเช่นฉันจะออกกำลังกายทุกวันอะไรเงี้ยฉันจะกินอาหารที่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นฉันจะลดความอ้วนเงี้ยนึกออกไหมคะ มันเป็นความอยากอะแต่ว่ามันมันทำยากนึกออกไหม <laughs> คือคุณจะทำมันไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มีความมุ่งมั่นจริงๆไม่มีความตั้งใจจริงๆหรือว่าไม่ได้มีแบบเป้าหมายที่ชัดเจนอะเออถ้ามันเป็น อะไรที่แบบพูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือตามเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็จะได้แค่นั้นน่ะมันไฟไม่ฟางมันมาแล้วก็มันก็วูบไปมันไม่ได้ continue มันก็จะไม่ค่อยเกิดผลอะไรสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตคุณน่ะมันไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ บางครั้งเนี่ยความตั้งใจอ่ะอืมเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะมันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบ เออสามารถ ที่จะแบบเปลี่ยนตัวเองได้อย่างจริงๆอ่ะอ่าแล้วชีวิตเราถึงจะเปลี่ยนจริงๆนะสำหรับบางท่านนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะคือแน่นอนว่ามัน อย่างที่บอกค่ะว่าอะไรที่มัน easy มันง่ายๆมันสบายๆอ่ะเอ้ยแม่งทุกคนเป็นเหมือนกันหมดอ่ะก็จะชอบอะไรที่แบบง่ายๆมากกว่า นะคะแต่อะไรที่มันยากๆมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความพยายามโอ้มันโคตรยากเลยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเกิดว่ามันเหมือนคุณกำลังจะถูกบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนอ่ะ อืม ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตคุณเปลี่ยนทัศนคติคุณอะไรอย่างเงี้ย อะไรพวกเนี้ยนะคะคือคุณจะถูกฟอร์สเองนะคะต้องต้องเปลี่ยน นะคะเปลี่ยนเพื่ออะไรที่มันดีกว่าบางทีมันอาจจะหมายถึงบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ คือ มันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันมีโอกาสสำหรับคนที่ทำธุรกิจเป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกนะคนที่ทำธุรกิจ ด้วยตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยอาจจะเป็นตัวที่บอกให้คุณได้รู้ว่าบางครั้งอ่ะสิ่งที่คุณ ทำมาตลอดดำรงมาอยู่ตลอดเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้นะถ้าเราไม่ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันให้ทันยุคทันสมัยอ่ามันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่เราเองก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะมันถึงเวลาต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่มันดีกว่า นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นทีนี้เนี่ย ถามว่าคนที่มันมีไพ่หนึ่งเหรียญเพราะนั้นบางทีก็อาจจะหมายถึงท่านที่แบบกำลังมองหางานใหม่ๆอยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆถามว่ามีอุปสรรคอุปสรรคเยอะเลยนะคะอยากจะทำอะไรก็อย่างที่บอกนะคะว่าอุปสรรคคุณค่อนข้างเยอะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเราที่ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนบางครั้งมันจะมีความกลัวเกิดขึ้นในใจด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องคิดเยอะคิดหน้าคิดหลังเยอะนะคะบางคนอาจจะอยากหางานใหม่แต่ก็กลัวว่าจะหาไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะคือจริงๆเนี่ยไพ่ไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่ที่ดีแต่มันเป็นตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งสิ่งที่เราอยากคาดหวังอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราอยากจะได้ถามว่ามีโอกาสได้งานใหม่ๆไหม มีนะคะโอกาสมีเพียงแต่ว่าการแข่งขันสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไม่มีแบบคุณสมบัติอย่างที่เขาต้องการไม่มีความสามารถ ถึงถึงขั้นที่เขาอยากจะได้เนี่ยนะคะ โอกาสมันก็จะน้อยลงนะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้นะมันก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะได้เงื่อนไข อะไรบางอย่างที่ คุณอาจจะรับไม่ได้ก็ได้ เออ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เรา เราจะไปเพื่อ <laughs> อ่า ก็จะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่เราเองก็ต้องพิจารณา ถ้าเกิดว่าเราขาดหรือเราไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ อ่อนด้อยกว่าคนอื่นอะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้อ่อนด้อยก็ได้นะ แต่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความสามารถในระดับหนึ่งดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เมื่อไปเปรียบเทียบ กับคนอื่นเนี่ย อืม มันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิด นึกออกไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้ คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปแข่งขันกันในด้านอื่นนะคะ ตรงนี้มันดีนะ เป็นตัวที่บอกให้เรารู้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดี มีความรู้ความสามารถ มีทักษะเยอะแยะมากมายนะคะ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกของตัวเราเองไง คือแน่นอนว่าคนเรา มันก็จะมีอีโก้เป็นของตัวเอง ก็จะคิดว่าตัวเองดีนู่นนี่นั่นใช่ไหม เป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากมาจากประสบการณ์การทำงานของเราอยู่แล้วก็ได้ คือคุณต้องเข้าใจเวลาคุณทำงานอยู่ที่ที่นึงเนี่ย สังคมคุณก็อยู่แค่นั้นนะ สมมติบริษัทคุณมี ห้าสิบคน ร้อยคน พันคน อะไรก็ตามนะ ตำแหน่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มี skill ที่ดี มีทักษะที่ดีกว่า โดดเด่นกว่าชาวบ้านก็ได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกไปข้างนอก มีบริษัทอีกเยอะแยะมากมายนะคะ มีคนที่ทำงานตำแหน่งเดียวกับคุณเยอะแยะนะคะ อะไรที่มัน อะไรที่มันจะทำให้คุณมั่นใจว่าคุณดีกว่าคนอื่น นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามมองโลกให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าดีเนี่ย บางทีออกไปข้างนอกแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ มันอาจจะมีคนที่สามารถทำได้เหมือนกับเรา บางคนทำได้ดีกว่าเราอีก นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมั่นใจอะไรให้มันมากนักนะคะ แต่ถามว่ามีไหม มีนะคะ มีดีในตัวเองนั่นแหละนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไง การแข่งขันสูง คู่แข่งขันเยอะ เพราะฉะนั้นบางทีทัศนคติหรือความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราอาจจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เราอาจจะต้องแบบขนขวายให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราไปทำงานกับคนที่มีประสบการณ์เนี่ย เวลาที่เราไปทำงานคนที่มีประสบการณ์สำหรับบางท่านนะบอกไปเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องไปทำงานกับคนเก่งๆ คุณต้องรู้จักที่จะเรียนรู้จากตัวเขา แล้วมันจะส่งผลดีกับคุณในอนาคต นะคะ เวลาที่เขาแนะนำ เวลาเขาชี้แนะ ฟัง อย่าเถียง นะคะ อย่าทำเป็นอวดเก่ง นะคะ คือคุณมีความสามารถใช่ แต่ว่าคนอื่นที่เก่งกว่าเรามีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเขาชี้แนะ ชี้นำ ถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าเราไม่เห็นด้วย คุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดเงี้ย เก็บไว้ในใจค่ะ ไม่ต้องพูดออกมานะคะ ไม่ต้องพูด เก็บไว้ในใจ แล้วคุณลองพิสูจน์ อ่ะ คุณต้องพิสูจน์ให้ดูก่อน แต่ว่าเราพิสูจน์เราคิดเองนะคะ ขอให้อยู่ในใจค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปแอนตี้ชาวบ้านเขาเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็ให้เขาแบบปีนเกลียวนึกออกไหม อืม อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีความสามารถแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคนที่เขามีประสบการณ์สูงกว่า ต่อให้เขาเรียน สมมุตินะ ในชีวิตจริงในโลกของความเป็นจริงเนี่ยประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า มากกว่าการเรียนของคุณซะอีก มากกว่าเกียรตินิยมปริญญาของคุณซะอีก นึกออกไหมคะ บางคนนี่มันจบอย่างสูงเลย เวลามาทำงานกักกาก สู้คนอื่นไม่ได้ สู้คนมีประสบการณ์ไม่ได้ นี่แหละ คือสาเหตุที่ทำไมเวลาสมัครงานนี่ก็ต้องถามประสบการณ์ไหม มีประสบการณ์ไหม มีประสบการณ์ไหม เขาถามตลอดค่ะ นะคะ มีประสบการณ์ด้วยดีงาม นะคะ ต่อให้คน คือเอาง่ายนะ ระหว่างคนที่มีปริญญากับคนที่มีประสบการณ์เนี่ย เขาจะวัดกันนะ บางทีเขารับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าคนที่จบปริญญาด้วยซ้ำไป นึกออกไหมคะ มากกว่าเด็กจบใหม่ อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาก็เพราะอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณค่ามัน มันมากกว่า มันสูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ใดๆก็ตามนะคะ ต่อให้เราเก่ง แต่คุณเก่งทฤษฎีอะ ปฏิบัติก็อีกเรื่องนึงนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมี มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในโลกอะ ที่เราต้องลองผิดลองถูกอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์นั่นแหละ เวลาที่เรามีโอกาสต้องรู้จักที่จะคว้าโอกาส นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องเถียง ไม่ต้องเถียงเขาค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณแค่พิสูจน์ แล้วดูซิว่าไอ้สิ่งที่คุณเชื่อกับสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ย เออ อันไหนแต่อันไหนอ่ะ มันเป็น มันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่แน่นอนว่าคุณต้องมีใจเป็นกลางด้วยนะ ไม่ใช่แบบเอียงกระเทเล่ก็ไม่ไหวนะ ตัวเองนะ แบบนั้นมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราแบบพัฒนา นึกออกไหมคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สำคัญคือว่าคนเรามันต้องมีการพัฒนาและเติบโตอยู่ตลอดเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตเราเนี่ยต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอด ต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอด ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดในชีวิตเรา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ นี่ก็เป็นจุดชี้วัดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ว่าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนหรือเปล่า คุณพร้อมที่จะเรียนรู้กับความผิดพลาดของตัวเองหรือเปล่า คุณพร้อมที่จะลดอีโก้แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าคุณสามารถทำได้แน่นอนว่าสิ่งดีๆมันจะไหลแบบ ไหลมาเทมาเนี่ย มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะเลย ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ